เข้มมุกดาแคปชั่นนี้ยังไงโสดเหรอได้ข่าว อยากข่าวเปลี่ยนแล้วบอกนะ เข้มหัสวีร์ลงภาพคู่กับมุกดา ภาพคู่สุดฟินแต่แคปชั่นฟินกว่า โสดเหรอได้ข่าว อยากข่าวเปลี่ยนแล้วบอกนะ ยังไงเอ่ยมีลุ้นไหม เป็นคู่จิ้นสุดฮอตแห่งวิกเจ็ดสีที่แฟนคลับลุ้นและเชียร์กันมานาน ว่าเมื่อไรจะข้าม friend zone กันสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อเข้มหัสวีร์กับนางเอกมุกดานรินทร์รัก ที่เล่นละครคู่กันเมื่อไรเคมีเข้ากันดีมากกลิ่นอายความรักฟินกระจายฟุ้งเต็มจอ ล่าสุดเข้มมุกดาออกงานอีเวนต์ร่วมกันมีช็อตหวานช็อตฟินเยอะมาก และในอินสตาแกรมของเข้มได้ลงภาพคู่กับมุกดา ในโมเมนต์ที่เห็นแล้วอดอมยิ้มไม่ได้ และที่ชวนฟินและหวานมากกว่า นั่นก็คือแคปชั่นที่เข้มได้เขียนเอาไว้ว่า โสดเหรอได้ข่าว ซึ่งมุกดาก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ว่า แรงนะ แล้วเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับไปอีกว่า อยากข่าวเปลี่ยนแล้วบอกนะ บอกเลยค่ะว่าประโยคนี้ของเข้มทำเอาแฟนคลับกรี๊ดเลย เอะเอะเอะหรือกำลังจะข้าม friend zone แล้วนะเนี่ย